หึ ไม่รู้อ่ะอุ้ยนู่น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  อูเอาเลียดน้ำอูเอาเลียดน้ำ
แม่เบิ่งช้างแม่เบิ่งช้าง แม่เบิ่งช้าง แม่ดูช้างช้างช้าง เบิ่งช้างเบิ่งช้างให้เบิ่งช้าง ให้เบิ่งช้าง เบิ่งช้าง ฮะ มันอยู่ไกลอยู่มันอยู่ลำน้ำ โอ้งงเลยเนี่ย เห็นปะ ช้างมาเล่นน้ำ มีหางมันอยู่ ไกลอยู่จาก โอ้ยจากห้องเข้าไปห้องสมุดพุ่นละไกลอยู่ เขาไล่ไอ้เขาก็พากันมาเบิ่ง
ไงบ้างวะเป็นไงบ้าง ไม่เห็นบะบังปะ อ๋อมันเป็นกลุ่มอ๋อ
มัน ใช่ครับแต่ว่ามันไอ้นี่อยู่
ได้
มันกระจายกัน
นู่นไม่เห็นแล้ว
มันกระจายกันอ้าวพวกนั้นไปหมดแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เจ้าหน้าที่เหรอ
เจ้าหน้าที่ทางมาจากหน่วยใหญ่เลย
มาจากกรุงเทพเหรอ
บนเขาใหญ่
อ๋อ เอาบนเขาใหญ่นะ
ทั้งหมดทั้งหมดเลยนะมาดูมาดู
เอาเลย เอา
เขาจะดูการทำนา
เออพี่อะไรอ่ะชยาเหรอมาปะ ขอยอหนึ่งอ่ะ
มาที่
เอ้าไม่เห็นเลย
ไปอยู่
โหวันนี้เยอะนะเนี่ย
เป็นพยานทางนั้นเลย
อย่างเยอะเลย
ไอ้ชุดนี้ไม่ลงเลย
วันนี้ออกเร็วนะ
ก็อันเนี้ยออกมาแล้ว
ดูสบายเลย ออกขอยอใหญ่ออกมา
ถ้าเข้ามาเงียบๆมันอยู่ข้างนอกเหมือนชุดนั้นก็มันก็ง่ายนะ
อืม อืม ก็เล่นกันเพลินเลยเนาะ
แล้วก็อยู่จนมืดไปแล้ว
ใช่
จบไปแล้วครับ
เล่นกันเพลินเลย เขาใหญ่ตกแล้ว
ตรงอย่าง
ตกแล้วเขาใหญ่
ไอ้ชุดนี้ไม่ลง
เออนั่นแหละ
มันมีดอกจากเดี๋ยวเขาป่ามาเขียนเนี่ย ก็จะเลาะ แต่มันจะไม่สวย งอกเลย เนี่ย
เก็บไม่หมดเลยอะ ไม่หมด ไกลไปหน่อยครับเรามัด ตัวเยอะ อืม เจอเจอพี่ปุ๊กแล้ว เจอพี่ปุ๊ก
เจอแล้วหนุ่มคนนึงคนนี้ มามาไม่ได้โทรมา
เออ
บริการ ฟัง เอามอไซค์มา
ไม่เห็นตั้งแต่เช้า
ไปหา มา มาจะไม่เจอเลย
ใช่ ใช่ที่
มาให้เจอ
ที่ ล้อมเลย ครับ วิ่ง
ลงมาแต่สนาม
อ๋อไปกับ ให้แบบว่าซาๆไปก่อน งั้นโอ้โหพวกตามกันพึ่มไปถามที่ไหนที่ไหนที่ไหนโอ้ยแบบ ไม่พ้น เล่นเอาแบตหมดเลย ปีนึงก็มาหาพี่เพลินทีก็ตอนช้อนช้างออกเนี่ย <laughs> ปกติเงียบกันเลย อยู่แต่บนเขากัน
ปากข้างๆเออหายเงียบมาที
หายเงียบไปเลย
ไม่ไม่
อุ้ยกำลังขึ้น ตัวดำปื้อเลย
ไม่ไม่ไม่
ตัวดำปื้อเลย
เดือนที่แล้วนี่บ่ฮอดเดือนซ้ำ เขาเขาเขาป่วย เขาป่วย ป่วยไอไอ เขาไอบัดนี้ คล้ายๆพวกไอพวกหยังนี่แหละบัดนี้เขาอะไรบัดนี้ เขาไปกันไปลงแท็กซี่เบิดเขาเป็นแท็กซี่นี่ล่ะผู้ชาย กลับบ้านร่อน ตาย แม่ บ่ได้บ่แม่นคนกินเหล้าดอกประมาณเขาไอเขาหยังซี้แหมเขาพ่นยาบ่ทันตายก่อน บ่มีคนเห็น แม่น แม่น
เก็บไม่หมด เก็บไม่หมด เยอะจัด
ที่นับนับดูนะที่ นับกันชัดๆเลย
อืม
สี่สิบเอ็ดตัว
อืม
แต่มันจะมี มันแบบ
มาเสริม
บอกไม่ถูก แล้วเอาที่เนื้อเนื้อก่อน
มิน่าล่ะบนเขาใหญ่เงียบกริบ
แต่ข้าจะเกินก็ไม่กี่ เหรอ
อืมมันนี่กันหมด
ทำไมอยู่ในชุดเดียวกันทั้งหมดยืนนิ่งๆเลย
เนาะโอ้โห
ถ่ายเราเล่นไป แล้วก็มาเตือนเขาบอกแล้วกัน เรื่องเขานิดก็แค่นั้นไม่ได้มีอะไร
ครับ